อ่ะกราบสวัสดีครับพี่น้อง อ่าที่บ่าวทัดบอกให้ฟังบอกให้ฟังนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ อ่ามื้อนี้บ่าวทัดจะพามา ขาเพียขาหมดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหาว่าลุงใจร้ายคือเขาวานล่ะครับพี่น้องนะครับผมก็ทนบ่ไหวแล้วนะครับ อ่าผมเอาให้เพียมันขึ้นแล้วก็สิได้ทำการ อ่ารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องอันนี้เป็นถังยาฉีดพ่นธรรมดาครับพี่น้องแบบโยกเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องมองลงไปด้านล่างก้นก้นถังนะครับพี่น้องจะเห็นเป็นผงซักผ้านะครับพี่น้องเนาะ ผงซักผ้านี่เป็นยี่ห้อใดก็ได้เลยครับพี่น้อง เราไม่เน้นนะครับ อ่า จะทำการ ผงซักผ้าสามซ้อนนะครับต่อน้ำห้าลิตรครับพี่น้องนะครับ อ่า น้ำห้าลิตรพอแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปฉีดพ่นนะครับเด้อ เราจะทำการปิดฝาครับพี่น้อง ปิดฝาแล้วนะครับ อ่า ผงซักผ้าสามช้อนนะครับพี่น้องเนาะ อ่า เอาซ้อนแบบเต็มๆนะครับพี่น้องซ้อนพูนๆเลยครับนะครับ เอาปิดฝาแล้วเราก็เขย่านะครับพี่น้องเขย่าให้เขาละลายนะครับ ให้ผงซักผ้าเขาละลายน้ำนะครับพี่น้อง อ่า ทีนี้เราก็พร้อมจะไปแล้วนะครับไปไปดูกันเลยนะ อ่านี่คือบ่าวทัดตัดแต่งกิ่งเพิ่นออกเด้อพี่น้องเด้อ ตัดแต่งกิ่งออกครับพี่น้องนะครับ สำรวจตรวจตาเบื้องแล้วนะครับเป็นทั้งสองต้นเลยครับพี่น้องบ่แม่นต้นเดียวนะครับเด้อ เป็นสองต้นเลยนะครับ อ่าขอโทษนะการ กล่องมันเองนะพี่น้องเด้อกล่องมันเองครับขอโทษด้วยไร บ่าวทัดจะพามาฉีดนะครับ ฉีดมดนะครับพี่น้อง อันนี้คือยาที่เฮาหาได้ตามครัวเรือนเฮาพี่น้องนะครับ ผงซักผ้าเด้อครับพี่น้องเด้อ ผงซักผ้านะครับ อ่าต้นใดที่มันมีมดได้หลายแล้วก็มีเพียมีแมงนะครับพี่น้อง มีเพียนะครับนี่สังเกตง่ายๆครับพี่น้องนี่มดเต็มเลยครับพี่น้อง นะครับ โฟกัสให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง มดเต็มเลยครับ ผมคิดว่าตอนนี้พี่น้องบางท่านก็จะเจอปัญหาคือผมนะครับพี่น้องนะครับอ่าเรามาฉีดพ่นกันเลยนะครับ ฉีดเลยครับพี่น้อง นะครับเนี่ยแนวฉีดผมนะครับ ฉีดเลยครับพี่น้องนะครับสังเกตเบิ่งจะเป็นฟองนะครับเด้อ นะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วนะครับพี่น้องนะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วต้นนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งจะเป็นฟองนะครับ อาจจะเป็นฟองนะครับพี่น้องเด้อ เป็นฟองนะครับเด้ออ่า ขออนุญาตโยกจังหน่อยครับพี่น้องบ่ได้ใส่ถังอัตโนมัติครับ ลำบากนิดนึงครับพี่น้อง แต่มันดีตรงที่เฮาบ่ได้ชาร์จแบตนะครับพี่น้องนะครับ อ่าให้เฮาสังเกตเบิ่งนะครับ เห็นก้อนเพียบ่พี่น้องนะครับก้อนเพียอยู่ช่อดอกนะครับ ขาวๆนะแม่นเลยครับพี่น้องนะครับถ้าเอามือบีเบิ่งมันจะเป็นแดงๆนะครับเด้อ เนี่ยครับเนี่ย สุดยอดครับพี่น้องเนี่ย สุดยอดเลยครับ เอาผงซักผ้าเฮาที่เฮาผสมกับน้ำเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับสามช้อนต่อน้ำห้าลิตรนะครับทางเลยครับพี่น้องนะครับ ทางเลยครับพี่น้อง ใส่ซันไลต์ก็ได้ครับพี่น้องบ่ใส่ซันไลต์ก็ได้ครับ สังเกตเบิ่งพี่น้องนะครับ มดตายแล้วครับพี่น้อง มดแดงดินตายแล้วครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับพี่น้อง ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ มดแดงดินตายเรียบเลยครับพี่น้องครับ อันนี้เราบ่ต้องไปใส่สารเคมีให้ยากเลยครับพี่น้องนะครับบ่าวทัดก็จะนำความรู้ตัวนี้มา บอกเล่าให้พี่น้องนะครับ ได้นำเอาไปใส่นะครับพี่น้องนะครับมันก็เป็นเทคนิคของเฮานะครับเป็นประโยชน์ แก่คนหลายๆคนนะครับพี่น้องนะครับ เฮา อ่า เฮาปลูกนี่เฮาก็หวังผลผลิตนะครับ แต่ว่า อ่าพวกปรสิต ที่เฮาบ่ ได้คิดว่าเขาจะมา เฮ็ดให้เฮายุ่งยากเขาก็มาครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีแผนรองรับไว้เสมอครับพี่น้องสำหรับพวกปรสิตต่างๆนานานะครับพี่น้อง อันนี้คือปลอดสารพิษครับพี่น้องสมมติว่าพี่น้องฉีดมื้อนี้เก็บกินมื้อนี้เลยก็ได้ครับ สำหรับผลใหญ่ของเขานะครับพี่น้องนะครับบ่มีอันตรายต่อ ตัวเขาเองและครอบครัวนะครับและคนบริโภคนะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนำมาฝากมาตอนน้องพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวทัดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย